นะครับ ก็กราบสวัสดีครับนะฮะมิตรรักแฟนเพชร ทุกท่านกับช่องสารแนซอกแซก Channel นะครับ ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับนะฮะ กับดีทีที่เท่าไหร่นะ ใครตอบได้นะครับเอ่อ วันนี้นะครับเราก็ได้พัสดุนะครับ พัสดุอ่า ขอไปนะครับ พัสดุของ พี่อาสมิงนะครับนะฮะผู้ส่งอาสมิงนะครับส่งมาให้นะครับ จังหวัดยะลานะยะลาเลย รอบนี้มาจากยะลาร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 า นะฮะยะลาโอ้หนัก น่าจะเป็นหินนะฮะน่าจะเป็น อยากรู้กันแล้วใช่ไหมว่าเป็นหินอะไรหรือก็เป็นข้างในนี้เป็นพลอยหรือเป็นอัญมณีนะครับ ไปดูกันเลย โอ้ยหนัก โอเคเราก็มาดูกันเลย เดี๋ยวมาแกะกล่องกันนะครับว่า ข้างในมีอะไรนะครับ ของคุณ พี่อาสมิงนะครับจังจังหวัดละยา ยะลา <laughs> ยะลา ลิ้นพันนะฮะ อ่า เปิ๊บเปิ๊บเปิ๊บ อ่ะ โอ้โห มาดูแล้วถ้าจะเป็น อืมนี่ครับบัวอะไร บัวอะไรเพียบเลย นะหิน หรือพูดง่ายๆนะครับ เป็น ยิปซัมนะหินยิปซัม นะครับแร่ยิปซัม นี่ครับแร่ยิปซัม ที่ใช้ทำเป็นปูนนะครับอ่า นี่เลยนี่เลย นะครับ เขาจะมีความขาวนะฮะ ว่าแล้วก็เราจะได้พบกับ แร่ยิปซัมนะฮะยิปซัม นะ ผสมก่อสร้างอ่า อุตสาหกรรมนะครับ ต้องการเช่นนี้นะครับยิปซัม นะฮะเออ ก็ไม่มีเดี๋ยวนะนี่ นะครับแร่ยิปซัมจะเป็นลักษณะนี้นะครับ นี่ ก็เดี๋ยว นะ เอาเครื่อง นะครับหลายคนจะเข้าใจว่ายิปซัมเนี่ยเป็นเพชรนะครับเดี๋ยวผมจะตรวจให้ดูนะครับ จะใช้ตัวนี้ตรวจก่อน อันนี้เครื่องของผมก็ กลับไป ที่เก่าแล้วครับ <laughs> ตรวจมากจนน็อกนะครับต้องไปไปซ่อมก่อน นะครับ ถ้าเป็นเพชรตัวนี้ก็จะขึ้นสูงเหมือนกันนะครับแต่เป็นยิปซัมนะครับ นะครับหินยิปซัมนะครับนะ ไม่ใช่คอร์สนะครับ ไม่ใช่คอร์สไม่ใช่เนื้อเนี่ยตัวนี้ยิปซัมนี่จะเป็นเป็นรอยร้าวเป็นรอย เป็นแผ่นเวลาแตกเขาก็จะแตกเป็นแผ่นๆนะครับเป็นรอยแผ่นๆนะครับ ตัวนี้ยิปซัมนี่จะเป็นเป็นรอยร้าวเป็นรอย เป็นแผ่นเวลาแตกเขาก็จะแตกเป็นแผ่นๆนะครับเป็นรอยแผ่นๆนะครับ อ่าเยอะมันเลยเนี่ยยิปซัม เป็นเขาจะเป็นรูปทรงอย่างนี้เลยนะครับ อืมใช้ทำปกปูนชั้นดีเลยนะครับยิปซัมเนี่ย อืมโอเค นะครับอืม ยิปซัมหมดเลยนะครับไม่มีทรงเพชรนะครับไม่มีเพชร ดูรู้ดูก็รู้เลยนะครับนะ ยิปซัมใช้ทำอะไรนะครับก็ ผสมปูนก่อสร้างอันนี้เป็นแท่งของเขานะครับเนี่ย มันเพชรไหมอ่า หลายคนก็ว่าเหมือนเพชรเนาะเออ นี่ครับ ผมจะตั้งไว้แค่หนึ่งพอนะครับ นี่ครับยิปซัมค่ายิปซัมก็จะอยู่แค่นี้นะครับ จี้เหมือนกันทุกก้อนเลยอ่ะนะครับ เครื่องนี้ก็ตรวจได้นะครับอืม ถ้าเป็นเพชรจะขึ้นสูงเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นยิปซัมนะครับก็จะขึ้นแค่ แค่นี้แหละครับแค่สองสองหรือสามนะครับ อืม นะครับ อ่า ก็ได้ความรู้นะครับกับพี่ที่ทาง แหม ยังไม่ใช่เพชรนะครับยังไม่ใช่เพชรนะครับ นะ ก็เดี๋ยวเราไปวิจัยกัน นะฮะก็ เฉพาะช่วงนี้นะครับ ก็เป็น ก็ยังอยู่ช่วงระหว่างซ่อมอยู่นะครับ นะระหว่างซ่อมช่วงนี้ผมก็สามารถดูตาเปล่าได้ละว่า อ่าก้อนนี้เป็นชนิดอะไรนะครับก็สามารถดูได้เป็น แบบพวกอัญมณีก็ <laughs> ก็เริ่มก็เริ่มก็เริ่มดูได้แล้วครับว่าดูด้วยตาเปล่า ได้ ว่ามันเป็นก้อนอะไรนะครับเดาเดาได้พอเดาได้ แต่ถ้าจะให้แม่นยำก็คือใช้เครื่องนะครับตรวจทีนึง นะครับ เลยนะครับไม่รู้จะส่งกลับหรือเปล่า นะ ไม่ใช่ฟูไลท์นะครับยิปซัมนะครับยิปซัมพูดผิดนะครับเป็น หินยิปซัมนะครับยิปซัม ก็ต้องไปดูนะว่าหินยิปซัมนี่เขาไปใช้ทำอะไรนะครับแต่ที่ผมอ่านมาพวกก่อสร้างนะครับก่อสร้าง ผมว่านี่ถ้าเป็นเพชรนะครับโอ้โหไม่รู้จะรวยไง นะฮะ อ่า แต่ว่า มันก็จะมีอีกตระกูลนึงครับหินแคลไซต์นะแคลไซต์นี่ก็จะตัวเย็นเลย เคย แคลไซต์ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเคยมีในคลิปอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดู นะครับ แคลไซต์หรือแคลไซต์แคลไซต์กับแคลไซต์นี่จะต่างกัน นะฮะ ความความเย็นจะต่างกันนะครับ สีก็จะต่างกัน รอยแตกก็จะต่างกันนะครับ ความแตกต่างอันนี้ก็จะแตกเป็นเป็นตัดอย่างเงี้ย นี่ก็จะตัดเป็นเหมือนแร่หน่อยนะครับ เขาจะมีหยักโค้งหยักเขาจะไม่ไปตรงๆนะเท่าไหร่นะครับความล้าความอะไรเงี้ย แคลไซต์นะครับแล้วจับมันจะลื่นจับแล้วตัวนี้จะมีความ อ่อนนุ่มกว่าตัวนี้ก็จะมีความแข็งกระด้างนะครับจับแล้วรู้สึกคมแต่ตัวนี้จะไม่ค่อยคมเท่าไหร่นะครับ แคลไซต์กับ อ่ายิปซัมนี่จะแตกต่างกันครับเนื้อมันจะแตกต่างแล้วก็เหมือนใกล้เคียงกันอยู่แหละนะครับ นะแต่ความใสนี่ของทางนี้จะเยอะกว่าแต่ทางนี้ก็จะเป็นไอ้นี่มากกว่า นะครับ สังเกตดีๆนะครับ อันนี้ก็ เป็น ทำไมถึงผมรู้ครับผมไปเที่ยวกรมทรัพยากรมา <laughs> แล้วก็จะมีหินอยู่ข้างหน้านะครับอยู่ที่แต่ละหินมีชื่อชื่อนู้นชื่อนี้นะครับอะไรที่เราไม่เคยเจอผมก็จดมาแล้วก็ทำเป็นช่อง YouTube ไปให้ ศึกษาอยู่น่าจะอยู่ที่ ดี ที ที่ สิบหรือเท่าไหร่นี่แหละนะครับก็จะเป็น เกี่ยวกับหินเลยหินทั้งนั้นเลยนะครับ หินที่ในบ้านเรานะครับหรือว่าใช้ทำอุตสาหกรรมใช้ ก่อสร้างใช้อะไรก็ใช้แบบนี้นะครับนะ เป็น ก็ลองไปดูนะครับลองกลับย้อนไปดูนะครับ นะครับขอแล้วก็ขอบคุณนะครับที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมนะครับ แล้วก็ ยังส่งมาให้ดูเรื่อยๆนะครับ <laughs> ขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ บ๊ายบาย สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขนะครับหินที่ท่านเก็บมาก็ขอให้พลัง จงสถิตอยู่กับท่าน <laughs> บ๊ายบาย